จากสภาพปัญหาการจราจรที่แออัดในกรุงเทพมหานคร ที่นับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้น อันเป็นผลมาจากการขยายตัวของเมือง และจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้น ระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน จึงเป็นระบบขนส่งสาธารณะอีกทางเลือกหนึ่ง ที่ช่วยลดเวลาการเดินทาง และลดปัญหาการจราจร การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภายใต้สังกัดกระทรวงคมนาคม ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายต่างๆ ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เพื่อช่วยบรรเทาปัญหาการจราจร และส่งเสริมให้ประชาชนหันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะ แทนการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล รฟม ได้ก่อสร้างรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคลเป็นสายแรก โดยเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินตลอดสาย ระยะทาง 20 กิโลเมตร จากหัวลำโพงบางซื่อ รวม 18 สถานี เปิดให้บริการมาตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2547 แต่เนื่องจากรถไฟฟ้าสายดังกล่าว มีระยะทางเพียง 20 กิโลเมตร และมีแนวเส้นทางอยู่บริเวณใจกลางกรุงเทพมหานคร จึงไม่สามารถรองรับการเดินทางของประชาชนย่านชานเมืองจากทิศทางต่างๆ ได้ ดังนั้นรัฐบาลจึงได้มอบหมายให้รฟม. ดำเนินการก่อสร้างรถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วง ช่วงบางใหญ่เตาปูน เป็นสายที่ 2 เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคล จากกรุงเทพมหานครไปยังจังหวัดนนทบุรี โดยเริ่มก่อสร้างในปีพุทธศักราช 2552 เป็นโครงการยกระดับตลอดสาย มีระยะทาง 23 กิโลเมตร เริ่มจากสถานีคลองบางไผ่ จังหวัดนนทบุรี วิ่งไปตามถนนวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันตก ถนนกาญจนาภิเษก เลี้ยวซ้ายเข้าถนนรัตนาธิเบศร์ ตรงไปข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระนั่งเกล้า ก่อนถึงสี่แยกแคราย เลี้ยวขวาเข้าถนนติวานนท์ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนกรุงเทพนนทบุรี แล้วไปสิ้นสุดที่บริเวณแยกเตาปูน กรุงเทพมหานคร มีสถานีจำนวนทั้งสิ้น 16 สถานี ประกอบด้วย สถานีคลองบางไผ่ ตั้งอยู่ที่คลองบางไผ่ สถานีตลาดบางใหญ่ ตั้งอยู่ที่บริเวณใกล้ตลาดบางใหญ่ สถานีสามแยกบางใหญ่ ตั้งอยู่บริเวณสามแยกบางใหญ่ สถานีบางพลูตั้งอยู่บริเวณสี่แยกบางพลู สถานีบางรักใหญ่ ตั้งอยู่บริเวณแยกที่ถนนรัตนาธิเบศร์ตัดกับถนนราชพฤกษ์ สถานีบางรักน้อยท่าอิฐ ตั้งอยู่บริเวณใกล้ซอยท่าอิฐ สถานีไซม้า ตั้งอยู่บริเวณซอยตารัง สถานีสะพานพระนั่งเกล้า ตั้งอยู่บริเวณสะพานพระนั่งเกล้าฝั่งตะวันออก สามารถเชื่อมต่อการเดินทางด้วยเรือขนส่งสาธารณะได้ สถานีแยกนนทบุรี1ตั้งอยู่บริเวณใกล้ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ สถานีบางกระสอตั้งอยู่บริเวณใกล้ห้างบิ๊กซีรัตนาธิเบศร์ สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีตั้งอยู่บริเวณหน้าศูนย์ราชการนนทบุรีสามารถเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีในอนาคต สถานีกระทรวงสาธารณสุข ตั้งอยู่บริเวณหน้ากระทรวงสาธารณสุข สถานีแยกติวานนท์ ตั้งอยู่บริเวณซอยกรุงเทพนนท์ 7 และ 14 สถานีวงสว่างตั้งอยู่ใกล้สี่แยกวงสว่าง สถานีบางซ่อน ตั้งอยู่ใกล้ชุมชนตลาดบางซ่อนสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟและรถไฟชานเมืองสายสีแดงของการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ สถานีเตาปูนตั้งอยู่บริเวณแยกเตาปูน สถานีนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายช่วงหัวลำโพงบางแคและช่วงบางซื่อท่าพระ และโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะในอนาคต ในการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วงรฟม.ได้ตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากดังนั้นเพื่อให้โครงการรถไฟฟ้าของรฟม.เป็น Green Construction ที่การก่อสร้างส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและประชาชนน้อยที่สุด จึงได้มีการประสานงานกับที่ปรึกษาโครงการในการกำกับดูแลการทำงานของผู้รับเหมาอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันและลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมตลอดระยะเวลาของการก่อสร้าง นอกจากนั้นรฟม.ยังได้คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้โดยสาร จึงได้ออกแบบก่อสร้างสถานีตามมาตรฐานสากล NFPA 101 และ NFPA 130 ซึ่งให้ความสำคัญเรื่องเส้นทางหนีไฟ โดยกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้จะต้องอพยพผู้โดยสารออกจากสถานีมายังที่ปลอดภัยภายใน 6 นาที สถานีรถไฟฟ้าได้แบ่งออกเป็น 3 ชั้น ชั้นที่ 1 เป็นชั้นทางขึ้นลง สูงจากพื้นดิน 1 เมตร 20 เซนติเมตร เพื่อป้องกันน้ำท่วม มีทางเข้าออก 4 ทาง ชั้นที่ 2 เป็นชั้นออกบัตรโดยสาร ผู้โดยสารสามารถเลือกซื้อบัตรโดยสารที่ห้องจำหน่ายบัตร และที่เครื่องจำหน่ายบัตรอัตโนมัติได้ ที่ชั้นนี้ยังสามารถใช้เป็นทางเดินเชื่อมต่อไปยังอาคารข้างเคียง และใช้เป็นสะพานข้ามถนนได้ ชั้นที่ 3 เป็นชั้นชานชาลา มีลักษณะเป็นชานชาลากลาง รถไฟฟ้าจะมาจอดรับส่งผู้โดยสารสองด้าน ที่ชานชาลามีประตูกระจกอัตโนมัติสูง 1 เมตร 50 เซนติเมตร กั้นป้องกันเพื่อไม่ให้ผู้โดยสารพลัดตกรางในระหว่างรอรถ ภายในสถานีมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น บันได บันไดเลื่อน ลิฟต์ ห้องน้ำ และโทรศัพท์สาธารณะ เพื่อรองรับการใช้งานของผู้โดยสารทุกประเภท ทั้งผู้โดยสารทั่วไปและผู้พิการ นอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกดังกล่าวแล้ว รฟม.ยังได้จัดเตรียมสถานที่จอดรถไว้ให้ผู้โดยสารนำรถส่วนบุคคลมาจอด และเดินทางต่อด้วยรถไฟฟ้าได้อย่างสะดวกจำนวน 4 แห่งได้แก่ 1. อาคารจอดรถสถานีแยกนนทบุรี 1 เป็นอาคารจอดรถ 10 ชั้น จอดรถได้ 1,100 คัน 2. อาคารจอดรถสถานีบางรักน้อยท่าอิฐ เป็นอาคารจอดรถ 10 ชั้น จอดรถได้ 1,070 คัน 3. อาคารจอดรถสถานีสามแยกบางใหญ่ จอดรถได้ 1,450 คัน 4. อาคารจอดรถสถานีคลองบางไผ่ เป็นอาคารจอดรถ 4 ชั้น จอดรถได้ 1,900 คัน ที่แห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า มีเนื้อที่ประมาณ 155 ไร่ ไว้เป็นสถานที่จอดรถไฟฟ้าซ่อมบำรุง และควบคุมการเดินรถด้วย รถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วง ได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2558 โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อรถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วงนี้ว่า รถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรม ซึ่งมีความหมายว่า เฉลิมฉลองพระราชาที่ปกครองโดยธรรม และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดการเดินรถไฟฟ้าสายดังกล่าวอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 ด้วยความตระหนักถึงปัญหาการจราจร และความสำคัญของการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า รฟม.จะยังคงมุ่งมั่นดำเนินการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายอื่นๆ ตามแนวนโยบายของรัฐบาลให้สามารถเชื่อมโยงโครงข่าย ขยายการเดินทางได้อย่างทั่วถึง และครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อการเดินทางที่สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และยังเป็นการลดปัญหาการจราจร ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิง ลดมลพิษทางอากาศ ลดการแออัดของเมือง อันเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ตลอดจนช่วยส่งเสริมการลงทุน และกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ